เมนูเช้านี้นะจะพาทำนะคะ นี่ ปลาทรายนะคะ เอามาแล้วนะคะ จะทำแกงป่าปลาทรายนะคะ นี่ก็คือเครื่องแกงของเรานะคะ ก็จะมีหอมข่าตะไคร้ พริก กระเทียม แล้วก็ผิวมะกรูดนะคะ แล้วก็จะทำการตำเนาะผัก ที่สวนมีนะคะ มีอะไรก็ใส่ๆไปนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ ถั่วพูถั่วฝักยาวมะเขือ มะเขือพวงมะเขือเปราะใส่ไปหมดเลยนะคะ มีอะไรใส่ๆเข้าไปนะคะ ใส่หน่อมงหน่อไม้ หน่อไม้ก็มีกำลังล้างอยู่นะคะ คือใส่สารพัดผักนั่นเองนะคะ แกงป่าปลาทรายค่ะทุกคน อันนี้เป็นสูตรบ้านสวนครูพรเองไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนนะคะไปเราไปทำกันดีกว่า เพิ่งเก็บมานะคะทุกคน พริกไทยที่สวน ค่ะเครื่องพร้อมแล้วทุกคน เครื่องพร้อมแล้วเด้อนี่ผักรวมนะคะ ผักยกมาทั้งสวนนะคะ หั่นเสร็จแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราอันนี้เป็นหน่อไม้นะคะหน่อไม้สด ไปเราไปกันดีกว่า อันนี้เป็นกะเพราเนาะแกะใบเสร็จแล้วนะคะไปแกงกันค่ะทุกคนไปเราจะแกงแล้วนะทุกคนนี่ เอาเครื่องแกงลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคั่วเครื่องแกงให้หอมเนาะ เริ่มหอมแล้วมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะใส่ปลาทรายแล้วนะ ใส่ปลาทรายอุ้ยเครื่องแกงหอมมากๆเลยอ่ะ จริงๆกลิ่นผิวมะกรูดมาเลยนะคะ แกงป่ามันต้องกลิ่นประมาณนี้เนาะใส่ปลาทรายลงไปนะคะ นี่ใส่ปลาทรายลงไปแล้วเด้อ เราก็จะ นี่นะคะ เราไม่ได้ใส่ขมิ้นนะลืมใส่ขมิ้น เดี๋ยวนะใส่น้ำก่อนนะคะ น้ำแห้งเกินไปนะคะ ใส่น้ำลงไปเพราะว่าเราจะต้องใส่ตามไปด้วยผักเนาะ เป็นไงคะ โอ้เครื่องแกง สุดๆเลยนะคะ เครื่องแกงเยอะมากๆเลย หอมหอม หอมเครื่องแกง ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ให้เดือดก่อนใส่น้ำปลาเกลือนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาไปนะคะ ก็ปรุงตามใจชอบเนาะใครจะใส่รสไหนอะไรยังไงก็เติมไปเนาะแต่บ้านเราใส่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นแกง ป่านะคะ ใส่ไปเลยค่ะผักสารพัดผักยกสวนมาเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วไม่ว่าจะเป็นถั่วพูถั่วฝักยาวมะผงมะเขือมะเขือพวงมีอะไรใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็จะตามด้วย หน่อไม้ที่เราต้มแล้วเนาะที่เราตัดมาเนาะ หน่อไม้ หน่อไม้ต้มนะคะ พริกไทยกับกะเพราใส่ทีหลังนะคะ นี่ หน้าตาน่ากินนะขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย นี่นะคะ เราก็จะคนๆให้เท่ากัน เพราะว่าปลาทรายเขาสุกไวมากเลยนะทุกคน แล้วมันก็จะเละง่ายด้วย สุกแล้วค่ะ มาใส่พริกไทยอ่อน ไทยอ่อนนะคะ ทุกอย่างที่สวนหมดเลยนะคะ พืชผักทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ได้ซื้ออะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ สโลแกนของบ้านสวนเรานะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟ เนี่ยเราไม่ให้เละมากนะคะ ไม่ให้เละมาก ปลาทรายก็จะเละง่ายง่ายนะคะ ทุกคน สุกง่ายด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง แล้วก็จะตักเสิร์ฟเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ทุกคน เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว เลยนะ ครัวสั่งตรงมาจากกทมนะคะ ไปค่ะ เสิร์ฟค่ะ มาหม่ำด้วยกันค่ะทุกคน ไปไปไป